เอาละครับทุกคนเรื่องนี้เราต้องมาคุยกันครับกับ Temu อีคอมเมิร์ซจีนที่กล้าท้าชนกับบริษัท Amazon ด้วยกลยุทธ์ของเขานะครับในการขายของที่เรียกว่าถูกสุดๆครับและตอนนี้บุกตลาดไทยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
Here's Johnny.
เรากำลังพูดถึง Temu ครับผมอีคอมเมิร์ซจีนยักษ์ใหญ่นะฮะในเครือของ PDD Holdings นั่นเองนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันกับบริษัท pinduoduo ยักษ์ใหญ่อันดับ 3 ของประเทศจีน เมื่อมาดูประวัติของ Temu นะฮะน่าตกใจมากฮะก่อตั้งในปี 2022 นะครับซึ่งเป้าหมายสำคัญของเขานะฮะนั่นก็คือการบุกตลาดอีคอมเมิร์ซทั่วโลกเลยนะครับเขาสร้างความแตกต่างแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับจนเติบโตไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้เปิดให้บริการมากกว่า 50 ประเทศแล้วด้วยครับแต่กิตติศัพท์อำร่ำลือของ Temu ครับนั่นคือบุกตลาดสหรัฐโดยไม่เกรงกลัวเจ้าถิ่นยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon เลยก็ว่าได้ครับด้วยการชูจุดเด่นขายสินค้าราคาถูกครับซึ่งต้องบอกว่าถูกมากๆเลยนะฮะและมีนโยบายรับคืนสินค้าอย่างรวดเร็วครับทำให้สิ่งเหล่านี้ครับเป็นที่ถูกใจนักช็อปชาวสหรัฐเป็นอย่างมากนะครับดูได้จากตัวเลขสถิติยอดผู้ใช้งานทั้งระบบ Apple Store และ Google Play ในสหรัฐนะครับโดยครองอันดับหนึ่งในส่วนของยอดดาวน์โหลดและปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้งานมากกว่า 100 ล้านบัญชีเลยแหละครับ Temu ใช้โมเดลธุรกิจแบบไหนเรามาดูกันครับต้องบอกนะครับว่า Temu เนี่ยเป็น Marketplace ที่เชื่อมโยงผู้บริโภคผู้ผลิตผู้ค้าและแบรนด์หลายพันรายนะครับเข้ามาด้วยกันทำกำไรโดยการตัดเปอร์เซ็นต์จากแพลตฟอร์มนั่นเองครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าแพลตฟอร์มนี้สร้างความแตกต่างด้วยการขายสินค้าราคาต่ำมากๆนะครับบางสินค้านะครับมีส่วนลดถึง 99% เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีสินค้าหลายรายการนะครับที่ลดราคามากกว่า 50% เลยแหละครับถามว่าทำไม Temu ถึงขายสินค้าราคาถูกขนาดนี้ได้ครับเป็นเพราะว่าลูกค้าสามารถซื้อได้โดยตรงจากผู้ผลิตเลยนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ครับมาจากประเทศจีนใช้เวลาขนส่งประมาณ 7-14 วันนะครับและข้อเสนอที่น่าสนใจของเขาก็คือการขนส่งหรือว่าการรับคืนสินค้าของเขาเนี่ยฟรีตลอด 90 วันแรกที่ทำการสั่งซื้อเลยก็ว่าได้นะครับผมและนอกเหนือจากนั้นครับยังให้ความช่วยเหลือลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความไว้วางใจและความรู้สึกอุ่นใจในการสั่งสินค้าครับย้อนกลับมาในประเทศไทยเรานะครับผมถ้ามาหาคู่แข่งในตลาดเดียวกันกับ Temu ถามว่ามีอะไรบ้างหนีไม่พ้น Shopee และก็ Lazada อย่างแน่นอนที่เป็นแพลตฟอร์มขายสินค้าประเภทเดียวกันนะครับผมและอีกหนึ่งในนั้นก็คือผู้ประกอบการ SME ไทยครับที่ต้องเจอปัญหากับการแข่งตัดราคาสินค้ากันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งน่าเป็นห่วงไม่น้อยคุณผู้ชมครับในสถานการณ์แบบนี้ภาวะแบบนี้ที่ทุกคนเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการจ่ายเงินมากขึ้นครับการมาของ Temu ในวันนี้อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอนาคตว่าตลาดอีคอมเมิร์ซในบ้านเราอาจจะมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดขึ้นในสมรภูมิแห่งนี้ก็เป็นไปได้ครับ